สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการครัวนี้มีเรื่องเล่าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาหารเกาหลีที่ร้านซังกุงค่ะ ร้านซังกุงนั้นตั้งอยู่ในเวิ้งเสนาเซ็นเตอร์ ถนนพหลโยธิน เป็นร้านที่ตกแต่งในสไตล์เกาหลีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ อย่างช้อน ตะเกียบ กระทะปิ้งย่าง หรือแม้แต่ท่อดูดควัน รวมไปถึงวอลเปเปอร์ก็ยังเป็นแบบเกาหลี และเพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบเกาหลีจริงๆ ทางร้านจึงนำเข้าอุปกรณ์ต่างๆมาจากเกาหลีเลยทีเดียว
ดีเรามีคนรู้จักเป็นคนเกาหลีด้วย แล้วก็ได้กุ๊กเกาหลีมาช่วยค่ะ
แล้วร้านเปิดมากี่ปี
ร้านเปิดนี่จะขึ้นปีที่หกละค่ะ ขึ้นปีที่หกเอ่อก็ใจก็ชอบทานเป็นส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็คิดว่าอาหารเกาหลีก็คือตอนตอนนี้บ้านเรากำลังแบบเหมือน fever นะกำลังฮิตด้วยแหละส่วนหนึ่ง ซังกุงความจริงซังกุงก็มาจากข้าหลวงที่สูงสุดในสมัยของเอ่อของทางเกาหลีที่ว่าเขามีข้าหลวงที่ทำอาหารให้กับจักรพรรดิทานเนี่ยตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สูงสุดแล้วเราถือว่าลูกค้าถ้ามาทานก็ถือว่าก็คือเป็นคนพิเศษอะค่ะ
ซังกุงเป็นชื่อเรียกของข้าหลวงหญิงในราชสำนักของประเทศเกาหลี ในสมัยราชวงศ์ลี ซึ่งเป็นช่วงที่เกาหลีปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ โดยการที่จะเป็นซังกุงได้นั้นต้องเป็นนางกำนัลมาเสียก่อน นางกำนัลของเกาหลีมีแบ่งหลายระดับ ระดับสูงสุดคือซังกุงปกครอง มีหน้าที่ดูแลตรวจตราทุกอย่างในวังหลวง ถัดมาก็คือรองซังกุงปกครอง ซังกุงรับบัญชา ซังกุงพี่เลี้ยง ซังกุงสาวใช้ และทุกแผนกก็จะมีหัวหน้าซังกุงอีกคนคอยกำกับดูแล ซึ่งในวังของเกาหลีมีนางกำนัลประมาณ หกร้อย คน การจะเป็นซังกุงได้นั้น นอกจากจะต้องมีประสบการณ์และผลงานที่โดดเด่นแล้ว ยังต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เพราะพวกเธอมีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของพระราชา หากเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องออกจากวัง ให้คนอื่นมาเป็นแทนผู้ที่เป็นซังกุงในระดับสูง แม้ป่วยก็ไม่อาจบอกใครได้ หรือต้องให้คนสนิทหรือญาติพี่น้องมาทำงานแทน เพื่อรักษาอำนาจของตนให้คงอยู่ไว้ได้ภายในร้านยังมีมุมขายของที่ระลึกจากเกาหลี ที่สามารถซื้อไปเป็นของฝากได้อีกด้วย
เราบอกว่าเราอยากได้ให้คือลูกค้าเข้ามาแล้วได้บรรยากาศของเกาหลีเลยนะ คือเข้ามาแล้วเหมือนกับอยู่ใน อยู่ในโลกของเกาหลีเลย อยู่ในประเทศของเกาหลีเลย เราก็เลยเน้นที่จะใช้ ให้มันเหมือนน่ะ คือเข้ามาแล้วได้กลิ่นไอของเกาหลีเลย จุดเด่นในร้านเหรอ ก็คือพี่ก็จะมีท่อมาจากทางเกาหลี ก็เดินท่อ คือตัวนี้เป็นตัวดูด ดูดควันนะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นตัวดูดควัน เอ่อ เพราะว่าเวลาทานนี่เวลาย่างเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวว่าตัวจะเหม็นมากอะไรเงี้ย ควันก็ไม่เข้าตัว ที่นี่ก็จะมีเมนูของ อย่างที่ทำก็จะมีขององค์หญิงนพเก้า ซึ่งก็เมนูนี้คือตามร้านอาหารบางที่จะไม่มีนะ พี่กล้าการันตีให้เลย แต่ของเราที่นี่มี เพราะว่าตัวนี้ก็คือทุกอย่างต้องเป็นของสด ค้างไม่ได้ แป้งก็ต้องทำวันต่อวัน ค่ะ มันจะเรียกว่าเป็น Family ก็ได้นะ จนแบบ หนุ่มสาวก็มีวัยรุ่นก็มี อ่า คนต่างชาติก็มีนะ ตอนนี้ของพี่ก็จะมีคนต่างชาติเข้ามาทาน ใช่ คนเกาหลีที่มาอยู่เมืองไทยนะ ก็มา มาทานที่นี่ นักร้องเกาหลีเหรอ นักร้องเกาหลีก็จะมีวงชูไอ แล้วก็ แล้วก็มีนักร้องสาวคนหนึ่งอะ ลีฮุนจินก็มา วันนี้อาหารแนะนำก็จะมีข้าวยำ แล้วก็ลาโปกิ แล้วก็ องค์หญิงนพเก้า ไก่ตุ๋นโสม อืม
อยากเห็นวิธีการทำอาหารเกาหลีแล้วใช่ไหมล่ะคะ อดใจรออีกสักครู่ เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าค่ะ